เฉลยข้อที่ 47 นะคะ 2 เท่าของ 0.0315 มากกว่า 5 เท่าของ 0.006 กี่เปอร์เซ็นต์โดยประมาณ เวลาถามหาว่าตัวข้างหน้าเนี่ยมากกว่าตัวข้างหลังกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะต้องทำโดยการทำแบบนี้ค่ะ เอาก้อนข้างหน้านะคะ ลบก้อนข้างหลัง ส่วนด้วยก้อนข้างหลังคูณ 100 นะคะ เพราะว่าถามเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องเอา 100 คูณ ทำไมต้องเอาตัวก้อนข้างหลังหารนะคะ เพราะว่าเขาให้เปรียบเทียบตัวข้างหลัง ถ้าเราเอาตัวข้างหน้ามาหารในคำตอบมันจะไม่ถูกนะคะ ดังนั้นต้องสังเกตแล้วก็อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ห้ามผิดนะคะ ทดไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็มาดูก้อนข้างหน้าเนี่ยมันคือเท่าไหร่ ก้อนข้างหลังเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะคะ ก้อนข้างหน้าก็คือ 2 เท่าของตัวเนี้ยก็หมายความว่า 2 เท่าคูณนะคะ ของแปลว่าคูณ คูณกับ 0.0315 ได้เท่าไหร่คะ ก็คือพี่ไม่อยากให้มันเป็นทศนิยมนะคะ ก็เอา 1 นะคะ 1 เติมด้วย 0 ให้เท่ากับตำแหน่งทศนิยม มีตำแหน่งทั้งหมด 4 ตัว 4 ตำแหน่งนะคะ ก็เติม 0 ไปเลยค่ะ 4 ตัว เอามาคูณทศนิยมนี้นะคะ ต้องคูณทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ ทำไมถึงเลือกคูณ 10,000 ทำไมถึงไม่คูณ 1,000 อันนี้ 3 ตำแหน่งก็คือเอามาคูณ 1,000 เพื่อที่จะให้ทศนิยมมันหายใช่ไหมคะ ที่พี่เอา 10,000 มาคูณเพราะว่ามันจะได้หมดตรงนี้นะคะ ถ้าเอา 1,000 มาคูณเนี่ย ตรงนี้ยังติดทศนิยมก็คือเป็น 3.15 ใช่ไหม มันจะเป็น 1 2 3 มันจะเป็น 31.5 ทีนี้ถ้าเอา 10,000 มาหารเนี่ย มันจะเหลือ 315 ก็กลายเป็น 2 คูณกับ อันนี้คูณ 10,000 เนาะ ก็จะเหลือ 315 ก็เท่ากับ 630 ตามทันไหมคะ นี่ก้อนข้างหน้านะคะ ได้ 630 ทีนี้ก้อนข้างหลังนะคะ 5 เท่าของก็คือคูณกับ 0.006 0.006 นะคะ ก็ต้องคูณ 1,000 นะคะ ที่บอกไปเมื่อสักครู่ เอ้ย คูณ 10,000 นะคะ ก็จะเหลือเป็นนะคะ นับไปข้างหลัง 0 4 ตัวใช่ไหมคะ ก็นับ 1 2 3 4 แสดงว่าต้องเติม 0 อีกตัวหนึ่ง ก็กลายเป็น 5 คูณกับ 60 เท่ากับ 300 ค่ะ ได้ตัวข้างหลังแล้ว ทีนี้นะคะ เราก็มาแทนค่าในนี้เลยค่ะ หาดูนะคะว่าเป็นมากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เอาข้างหน้า ข้างหน้าก็คือเท่าไหร่คะ 630 ลบข้างหลังก็คือ 300 หารข้างหลังก็คือ 300 คูณ 100 ค่ะ ตัดทอนได้ตัดนะคะ ก็คือ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะคะ เหลือ 3 ตัวเดียว เท่ากับ ข้างบนลบกันเหลือเท่าไหร่ 630 ลบ 300 เหลือ 300 เท่าไหร่ 330 หาร 3 ก็คูณไป 3 1 3 3 1 3 3 1 3 3 0 ได้ 0 นะคะ ตอบ 110% นะคะ ข้อกอไก่ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เป็นไงคะทำทันไหม ข้อนี้นะคะ สรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเวลาเขาถามหาว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ให้เปรียบเทียบค่าข้างหน้าข้างหลังว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ เราจะต้องเอาตัวข้างหลังมาหารเสมอ ถ้าเราเอา 630 เอาข้างหน้าเนี่ย ลบข้างหลัง ลบ 300 ส่วนด้วย 630 คูณ 100 อันนี้คือผิดนะคะ คำตอบข้อนี้จะไม่ถูก แต่ถ้าหากว่าโจทย์สลับกันบอกว่า 5 เท่าของ 0.06 น้อยกว่า 2 เท่าของ 0.0315 กี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยถึงจะเอาก้อนเนี้ย มาตั้งก่อน ก็คือ 300 ลบกับข้างหน้า 630 หารด้วย 630 คูณ 100 นะคะ ถ้าไอ้ก้อนเนี้ยอยู่ข้างหลัง ถามว่ามันน้อยกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราต้องเอาตัวข้างหลังมาหาร อันนี้คืออย่าสับสนนะคะ คำตอบมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ขอเสริมอีกเพิ่มอีกนิดนึง อันนี้เป็นโจทย์ธรรมดาเห็นไหมคะ เป็นโจทย์แบบพูดถึงเลขทั่วไปธรรมดา แต่ถ้าโจทย์ถามถึงคุยถึงยอดขายของ การขายสินค้านี้นะคะ เป็นยอดขายของเดือนนี้น้อยลงลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก เดือนที่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ หรือว่าเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เราต้องเอาอะไรมาหารคะ ต้องเอายอดเดือนเก่ามาหารนะคะ ไม่สามารถเอายอดเดือนหลังมาหารได้นะคะ ถ้ากรณีที่เป็นยอดขายนะคะ เราจะเทียบกับยอดขายของเดือนที่แล้ว นะคะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวพี่จะมาแชร์เรื่องยอดขายหรือว่าเรื่องการคิดเปอร์เซ็นต์อื่นๆ หรือว่าใครสนใจ เรื่องไหนอยากจะให้มาแชร์เรื่องไหนก็ สอบถามกันเข้ามานะคะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยน้องๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้นะคะ ก็ทักแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับฟังจนจบคลิปค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บาย